มาครบแล้วพี่น้องมาครบแล้วครับทั้งเบิดห้าชุดห้าสไตล์นะครับ สวัสดีอยังเป็นทางการครับสู่สุขคนนะครับ สวัสดี Fc คนมักหมอลำคนเบิงหมอลำนะครับ ขอบพระคุณทุกๆผู้ทุกๆคนที่เขามาเบิงที่เขามาชมในคลิปนี้นะครับบ่ว่าสิเป็น Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือ Fc อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนนะครับผมขออนุญาตนะครับก่อนสิไปเบิงคลิปนะครับ ขออนุญาตฝากไว้อีกหนึ่งช่องนะครับผม ในการติดตามเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันครับ คนมักหมอลำนะครับทางเพจ Facebook และ YouTube เนาะพี่น้องกดใจ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะครับกดติดตามนำนะครับผมพี่น้องนะครับ หลังจากที่แม่หน่อยนะครับทุ่มทุนหลายแสนเลยก็ว่าได้แม่นบ่พี่น้องเนาะ สั่งตัดชุดกับคุณพจน์ดีไซน์นะครับล่าสุดนะครับ ชุดล่าสุดออกมาแล้วนะครับ เป็นชุดสีขาวนั่นเองพี่น้องนะครับ เมื่อนี้นะครับผมได้รวบรวมเนาะพี่น้องทั้งห้าชุดมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันนะครับ มาชมมาเบิ่งความสวยความงาม ความอลังการของแต่ละชุดว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ มีห้าสีห้าชุดมีสีใดนั่นหรือ ชุดแรกที่คุณพจน์ปล่อยออกมาเลยคือชุดสีส้มนะครับก็มาสีส้มแล้วก็มาสีน้ำเงินพี่น้องนะครับ สีน้ำเงินเสร็จแล้วนะครับ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีขาวล่าสุดครับพี่น้อง หามือหาชุด เอ้าหมู่เจ้าว่าชุดใดอุ๋งอิ๋งจะใส่ขึ้นชุดแรกนะครับ มาลุ้นมาทายกันพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นอย่างไรเม่นมาบอกกันนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นสิใส่ชุดใดขึ้นเป็นชุดแรกพี่น้องนะครับ ส่งชุดมา ชุดนี้คุณพจน์เพิ่นน่าจะส่งมาเร็วๆนี้เนาะพี่น้องเนาะส่งมาพร้อมกันแท้นะครับ ทั้งห้าชุดพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมขออนุญาตทั้งคุณพจน์ดีไซน์เนาะขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องนะครับ มาชมนำกันนะครับ ความสวยความงามนะครับ ของชุดแต่ละชุดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะยังว่าล่ะพี่น้องคือพี่อ๋อมแอมเพิ่นเคยพูดเพิ่นเคยว่านั่นล่ะเฮาเป็นตัวชูโรงเฮาเป็นตัวเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องชุดเรื่องหน้าเรื่องผมนะครับ เรื่องการแต่งตัว ทุกอย่างที่ร่วมกันต้องเด่นต้องสวยนะครับ เพราะว่าเขาบ่ได้เอาใบไม้จ้างเฮาแม่นบ่พี่น้อง Fc สุผู้สุคนเขาเอาเงินจ้างเขานะครับพี่อ๋อมแอมเพิ่นเคยเว้าไว้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แม่หน่อย จำเป็นนะครับ จะต้องทุ่มทุนเพื่อสิได้ให้ Fc ให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเห็นสิ่งสวยงามนะครับ เบิ่งบ่เบื่อแม่นบ่พี่น้องถ้าเบิ่งเก่าๆเดิมๆหลายๆนะครับ มันก็คือจำเจ เพราะฉะนั้นแม่น้อยเพิ่นก็สิเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับ ใส่ชุดนี้แล้วประมาณ สองสาม เทื่อเพิ่นก็อยากให้ได้เห็นในลุคใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นการรังสรรค์ออกมาครั้งนี้ บอกได้เลยว่าเบิดหลายแสนพี่น้องนะครับ เพื่ออย่างเพื่อ Fc เพื่อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนั่นเองนะครับ แล้วชุดเก่าๆไปทางไหนชุดเก่าๆนะครับอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ได้ให้กับพี่ๆน้องๆในวง ผู้ใดสามารถที่จะใส่ได้เพิ่นก็เอาไปให้เนาะพี่น้องเนาะเรื่องนี้ก็เคยเป็นดราม่ามาแล้วเดือนหนึ่งว่า เป็นหยังคือเอาชุดเก่าไปให้เขาเนาะพี่น้องเออถ้าเขาบ่มีเขาใส่ได้ก็เอาไปให้เขาเพราะเขาบ่ได้ใส่แล้วแม่นบ่ล่ะดีกว่าให้เขาไปตัดหลักหมื่นหลักแสน ชุดหนึ่งมันบ่แม่นพันสองพันเนาะพี่น้องเนาะชุดหนึ่งมันหลายตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮามีหลายนะอีหล่ามีหลายอีหล่าก็แบ่งปันอย่างที่เคยเห็นนะครับ ที่ผ่านๆมาแม่นบ่พี่น้องเนาะอ้าวข้อยบ่อยากเว้าหยังหลายอะไปเบิ่งนำกันผู้ใดมักชุดใดนะพี่น้องนะเม้นมาบอกกันนะครับมักชุดใดแต่ทุกชุดนะพี่น้องสวยเบิดเลยครับ ทุกชุดสวยนี่เว้าออกจากใจจริงนะครับอีหล่าใส่ชุดใดก็งามคือว่าเนี่ยล่ะ เพราะว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างแม่นบ่ จิตใจก็งามนะครับ คนแต่งหน้าก็แต่งหน้าออกมาได้สวยเนาะพี่น้องเนาะเข้ากับชุดเข้ากับยุคสมัย แม่นบ่พี่น้อง ไปพี่น้อง เอาละไปเบิ่งกัน
ให้สู้อย่าล้มความหวัง สิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คือทอดหน้าพ่อแม่ ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแห่งใจ สิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกลมแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน หวังมือต้องน้ำตารินย้อนคำหมิ่นคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าฮ้าน แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้น ทางฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่